เออ เฮ้ยอะไร
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าด่ากูอีกอะ ไอเวนหมี่ไงหมี่เนาะหมี่เนยหมี่เนยอะ ไม่รู้จักเหรอไอ้เหี้ยมาด่ากูใช่ไหมหมี่เนยไงน้องหมี่เนย หมี่เนยไงน้อง โอ้ย โอ้ ข้างในแสดงว่าข้างในมี คนห้าร้อย เฮ้ยจากไหนวะ เฮ้ย ไม่เสียงเสียงอยู่ข้างหลังวะ จากไหนวะ เฮ้ย ใส่หูฟังทุกด้านหรือเปล่าวะ อ๋ออยู่ข้างในนี้อยู่ในห้องนี้ อยู่ในห้องนี้ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ขอล่อหน่อยนะครับ ข้างๆมีปะ ข้างๆไม่มีนะ แต่ข้างบนมันมีแน่ๆข้างบนอ่ะ เฮ้ยทาง ทางซ้ายมาทางซ้ายมา ใช่ น้องรู้จักมีเนยไหมน้องรู้จักมีเนยไหม พี่ยังมีเนยตัวจริงน้อง โอ้ย พี่ยังมีเนยตัวจริง ข้างบนมีคนหรือเปล่า ข้างบนมีคนหรือเปล่าไม่รู้ ในห้องนี้มีหรือเปล่า ในห้องนี้ไม่มี เอาขออนุญาตขึ้นข้างบนครับ อนุญาตขึ้นข้างบนครับผม อืม ข้างบนไม่มีคนนะ เคลียร์เคลียร์ เสียงสีเท้าจากไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สีเท้ามันดังจังวะ ชั้นนี้เหรอ เจอละ เออน้อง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  โอ้โหยิงแรงจัดเลย
เออแอดมิน
ครับ
มาใหม่ผมได้อะไรเนี่ย
ทัก
ฮะ
ได้กล่องนะ
ผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ทักทักมาในเพจเลย
ทักมาในเพจเหรอ
เฮ้ยน้อง
ใช่ใช่ผมเอา
เอ้า
โอเคพี่โอเคครับ
ให้ครับ
ได้ฟาร์มากูใช่เลย ชิ้นนั้นไปไหนวะ แตก ไอ้เชี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยโหลนของกูนะเมื่อกี้ อ๋อ เอาน้องระแวงไหมระแวงไหมเอายังไงยังไงน้อง โอ้โห กูต้องระแวงบ้าง เฮ้ยเบาน้องเฮ้ยกูระแวงบ้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเชี่ยเอ้ย เกือบล่อมีเกือบล่อมีเนยกูแล้วไอ้เหี้ย อือหือมีเนยไม่น่ารักไม่น่ารักตรงไหนวะ เซตออกจะน่ารักไอเวน มันทำร้ายหมีเนยอย่างนี้ได้ไงวะ หมีเนยไม่น่ารักหรอหมีเนยอ่ะ แต่เซตมันวิ่งแบบดุกดิกดุกดิกจัดอะ มาเด้ อุ้ย อุ้ยเบาน้อง อุ้ยมาแล้วมาสองมาถึงสอง ไม่ได้มาหนึ่งแต่มาถึงสองอาจจะอยู่ก็อยู่เฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ยผม โอ้โห
แอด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  รับผมเข้ากลุ่มหน่อยครับ
ครับครับ
อ๋อ
ฮัลโหลครับมาใหม่ครับ แอดมิน
โอ้โหโดนโดนโดนน้องหมีเนยกู
ทักไหนครับ
ทักไปเพจเลยครับใครมาใหม่ครับ
เนี่ยผมมากับพี่ผมเนี่ยสองคน
ครับครับเข้ากลุ่มแล้วทักเพจมาเลยครับ
โดน
ได้
รับผม
น้องหมีเนย
ครับ
เข้ากลุ่มก่อน
เออโดนน้องหมีเนยกูเว้ย อืม ซื้อก่อน ซื้อยาก่อน ไม่ค่อยมีของครับไม่ค่อยมีของครับ ไม่ค่อยมีของครับ
ทักเพจไปแล้วครับ
เฮ้ยเราผู้เล่นเก่าอย่างผมได้ไหม
โอ้โหของใหญ่เหรอ อืม เฮ้ยอ้อมอ้อมอ้อมมีอ้อม ไม่ตาย บอกเลยว่าซิดอุ๊ย อย่าทำร้ายหมีเนย โอ้โหเชี่ยเอ้ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
หมีเนยกูหลับอย่างงี้รออะไร เฮ้ย ดีครับคนดัง ดีครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
โอ้ย มาไว้มาไว้ ทำร้ายหมีเนยอย่างงี้ได้ไงวะ เล่นเป็นเซตอะไรดีครับผมรอบนี้ damage สามสองเลยนะกดห้าร้อย อืม สไนห้าร้อยไม่มีว่ะ เออ แต่มาเล่นเป็น วี เอส นะเล่น วี เอส บ้างไหม วี เอส หัวตัวเท่าไหร่หัวตัวสามร้อยเอา เซ็ตพันดีป่าวะ มันเล่นเซ็ตพันกูจะโดนรอบป่าวะ
คนไหนชื่อเลครับ
โอ้โหขนาดเชียร์เลยนะ ทำไมต้องตามหาตามล่านะครับผม มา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 อย่าให้เลต้องล่าอย่าให้เลต้องล่า เล่นเซ็ตพันนะครับผม อือหือ อย่าให้เลต้องล่าครับผม มาดิ โอ้ย ยิงยิงไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยตัวเดียวเนี่ย ไอ้เหี้ย ตัวเดียวยิงให้มันโดนเนี่ย ใครมาประสานเสียงวะ เจ็ดพันอย่างงี้เราอะไร
พี่เลแม็กก็หมกเหรอพี่ อ่ะแม็กหมด
แม็กหมดก็ซื้อดิน้องบอกพี่ไหม พี่จะให้พี่เสกเสกแม็กให้เองไหมล่ะ เฮ้ยเอา เฮ้ยเอาเอาเอาลอยได้ด้วยเอา เฮ้ยกูตกใจเลยแม่งลอยได้ไงวะ
เลไปช่วยพี่เล พันล่างพี่พันล่างข้างล่าง
ไหน
พี่
โอ้น้องโอ้พี่โดนวะ
พี่เล่ขอเป๋าหน่อยครับ
โอ้โหน้องไอ้เหี้ยเอ้ย เลือดระเบิดเลือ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 ดระเบิดตายเขาเรียกว่าตายเอง
สวยเพื่อน
โอ้โห
ขวาออกไปตัวนึงเพื่อน
อะไรวะเลือดตกตายได้ไงวะ เลือดระเบิดตายมันโลกจัดเลย เขาเช็ดพันกูแตกแล้วอ่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยห้าร้อยผมไกลเก็บไอ้สัตว์
หวานเจี๊ยบพี่ผมเพิ่งมาด้วย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยห้าร้อยกูโดนเด่าไอ้สัตว์กูได้แต่ปืน
พี่เหรอพี่ใช่ปะ
เฮ้ย
เออดี
มันเล่นแล้ว
พี่เลเซ็ตหมดว่ะพี่
เออของของกูมีมั้ง ของกูไม่มีเหมือนกันเนี่ยน้อง แล้วใครมันนั่งเปิดเสียง stream กูเล่นไปด้วยฟังไปด้วยวะเนี่ย
พี่เล่ผมขอกระเป๋าไฟฟ้าหน่อยพี่อันนึง
เอาไปเอาไปให้ให้ให้เอา เอาเดี๋ยวพอครับเอา
ของครับพี่
เว้ยเล่นกลดีฝ่าอย่างงี้คิดถึงมีเนยเลย ไป กลับกลับบ้านเกิดเหรอเล่นกลแล้วทีนี้
ครับสวัสดีครับ ขอกระเป๋านะครับ
มามา
อุ้ย
มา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 
โอ้พี่ขอกระเป๋าหน่อย
เอาเฮ้ยโอ ซื้อแม็กผิด <laughs> ซื้อแม็กผิดไอ้เวน โอ้โหไอ้หมอนั่น มาดิ แล้วกลกูแรงหนึ่งไงไอ้เหี้ย ไม่ไม่ต้องเล่นแล้วสไน ยิงไม่ค่อยโดนเล่นกลดีฟ้าอย่างงี้ โอ้ย เล่นกลดีฟ้าครับผม ไม่ต้องเล่นแล้วสไนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกลแรงกว่าอย่างงี้ เสียดายเจ็ดพันไหมเสียดายครับผมโอ้โห โดนล่อให้อ่ะรออะไร หมอนี่มันลอยลอยเฮ้ย <coughs> น้องชายเลิฟ อะไรแป๊บๆอุ้ยเอา
พันนะ
มีเซ็ตพันด้วยหรอ มาช่วยดิมาช่วยดิมาช่วยดิ
พันอยู่ในห้องห้องล่าง
เออมาช่วยดิมาช่วยดิมาช่วยดิมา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 ช่วยดิมาช่วยดิ รู้ไงว่ามีพันก็ลงมาช่วยดิ มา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 
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ตี้เลขอันนี้ให้ผมหน่อยดิ น้องผมอะเลขหนึ่งอะน้องผมอะ หัวตี้
มา โอ้
ตี้เลขหนึ่งให้หน่อยพี่
มาช่วยก่อนเถอะมาช่วยก่อนเถอะไอเวียน มีเซ็ตพันมาดิมาดิเออมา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 ออมาออมาอออุ้ย มาอมาออมีเซ็ตพันมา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  พันแตกไหมพันแตกไหม ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว ตายสองตายสอง เออเซตพันแตกเซตพันแตกไอ้เช่นนี่เฮ้ยเช่นนี่วิ่งไหวจัดอะวิ่งไหวจัดอะ ไอ้เหี้ยพันแตกวิ่งไหวจัดอะ ใส่เกียร์หมารออะไร ใส่เกียร์หมาเลยดิรอรอ
ไปยิงวะ
ขอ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 โล่พี่ขอโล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 ่
ใครใครได้ของมาใครได้อ่ะ
ไปยิงอ่ะ
ผมผมยิงแจกผมยิงแจก
นี่นี่มาเอาผมนี่ผมได้ซองกับหัว
หวานเจี๊ยบเลยครับครับ
อืมไอ้ซื้อสัตว์ด้วยอ่ะ
สวยดีแล้วไล่แบบนี้แหละมันตายแน่
เป็นกูเข้าขังแล้วเป็นกู
แม่งเมื่อกี้มันลงเอาผมเลย
อะไรอะไร
เออจะตัดด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเล่นเลยรอรอรอพี่แมนไม่เอาลง
เป็นกู เป็นกูไม่เล่นหรอก ใครมาเปิดเสียง stream อืม ให้เปิดเปิดเสียง stream เลยเลยเลยฟังอยู่วะ ไปเว้ย ต้องเล่น
กูว่าชอบนะ
ไปดิไปดิไปดิ
คนนี้ใครเนี่ยอยู่ในดิสไปเนี่ยไอ้เซตฟ้าเนี่ยเอาสามร้อยป่ะ
น้องผมน้องผมไม่ได้
เอาสามร้อยป่ะผมผมมีสามร้อยป่ะ
ตายหนึ่ง
มันไม่ค่อยเล่นเซตใหญ่
ตายหาแต่หูนะ
มันให้มันเล่นเซตนั่นผมให้มันเข้าดิสมามันยังไม่เข้า
ฉันยังปอเลย
ใครตายขอกระเป๋านะครับผมเก็บกระเป๋าทุกกรณีนะครับ
เออแล้วแล้วหน้าไม้ไปไหนแล้ววะ
หน้าไม้ก็อยู่ในในในคลังอ่ะ
อ๋อ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
เอาไหม
อยู่ข้างบนปะ
ข้างบนข้างบน
โอเค
ขึ้นไปดันพร้อมกันปะ
มาดิ
สองฝั่งเลยนะ หลังฝั่ง เล่ลอยหลังได้
ตายตายตาย
ขึ้นขึ้นเลยก็ได้เล่ลอย
ตาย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  ตาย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 
ฝั่งฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง
เราเก็บของนะเพื่อน
นี่ตรงกล่องตรงกล่องตรงกล่องหนึ่งตัวตรงกล่องหนึ่งตัว
ๆยาเป๋ารอเสมอ
โดนไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรนะครับพี่
เขาสนแล้วเหรอ
อืม
ไอ้รถมึงเป็นเหี้ยกูตบแม่งเลย
อุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับอุ้ยพี่ใจเย็นดี
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เหี้ยตัวมึงวิ่งช้าเปล่า
เหี้ย มึงก็ใหญ่จัดเลยสัตว์ใจเย็นดิเพื่อน
บ้าเว้ย
บ้าเออบ้าอะไร
เจอกองทัพไอ้เหี้ยกูเจอ
เย็ดเย็ดเย็ดสดาพี่
กองทัพสัตว์ จะขึ้นไปทำไมไอ้เอ็ก
เฮ้ยเฮ้ยสองสองสองห้าร้อยสองห้าร้อย
หลักการเนี่ยเป็นหลักการเป็นสูตร
ยืนชั้นไหนชั้นไหน
ไม่เข้าใจวะ
ไล่อยู่ไล่อยู่แต่แรก
ล่าง
ตายตายเลยได้เลยได้เลยได้ได้
ตายหาไปแล้ว
สองห้าร้อย
เลยแม่งลาดกูเช็ดเฮ้
เลยยิงหัว ลาดอะไรเลยยิงหัวเนี่ย
ทีเดียวหมดหมดตีเลยไหมพี่
จัดเลยจัดเลย
เอาไอ้เหี้ยบอ
มีตู้ขายป่าวะ
โอ้ยเหี้ย
กูค้าง
โคลั่นจังไว้สัตว์
ค้างไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นะ
ไอ้เหี้ยโคลั่นอ่ะ
เมื่อกี้นะโดนกูแดกอ่ะบอกเลยเมื่อกี้
ใช่
โดนกูอ่ะทาพายุอ่ะ
เหี้ยทายพายุเลย
ท้ายพายุท้ายพายุเฉย
สี่วาวอ่ะ
โอ้โหเย็ดแม่เครื่องแรงซะด้วย
เดี๋ยวเลิก
เบิ้ลโชว์ดิ
บิดทีหีกับพืออ่ะ
ไม่ตาย
เออหนีบิน
ฮะ
บิดทีหีกับพืออ่ะ
เหี้ย
เรามาจัดของใหม่เรามาจัดของใหม่
จริง เขาเลยนะ
กินหมดแล้วกินหมดแล้ว
มึงซีดเลยนะมึงเผ็ดเลย
ไม่พี่เหี้ย
ไอ้โล้นไอ้โล้น
ไม่มึงเขียนอะไรมันไม่ได้สัตว์เงียบกดเลยหรือเปล่า นี่ไงเหี้ย
แอดมินแอดมิน
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่บูบี้นะชอบบูบี้นะสมหน้าเอาหัวหัวหัวตายตายตาย โอ้ยสวยพี่
อุ้ยไม่ตายอ๋ออยู่อยู่ในโซน
ได้เรื่อยๆวิ่งไปยิงไอ้โรเรื่อย
เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งนะเลย
ใครสอนให้มึงเป็นเด็กขี้แค้นนะเพื่อนกูถาม
ไอ้โร
อะไรเออไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่มาดิไม่ต้องโผล่มาดิ
กูไหนวะนะ
มันโดดมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
กูอ่ะ
กูไหนวะ
กูอะบ้าใช่ไหม
เฮ้ยห้าร้อยเข้าห้าร้อยเข้าล่างตึกมาหนึ่งตัว
ไอ้
ไม่ต้องโผล่
อะไรเดี๋ยวสัตว์
ให้เพื่อนบอกไปนะ
แล้วเพื่อนวิ่งวิ่งมาทางนี้นะ
ได้ได้ได้
ตัวล้นตีเปล่า
มันดักกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตีมาเลย
ต้องลงมารับแล้วอ่ะ
มีดักอยู่อ่ะ
มึงเออตีมา
มึงกูให้เก็บ
ต้องลงมารับแล้วอ่ะ
ได้
ลงมารับดิ
ได้
กูแม็กกูอะแม็กกูไม่ดี
ห้องดักไฟมีดัก
แม็กนึง
น่าจะขึ้นไปดัก
เฮ้ยแม็กนึงเพื่อนแม็กนึงมาคุยกันได้เพื่อน
ตีแล้วกูตีแล้วกูตีแล้ว
เนี่ยหัว
ตัวเดียวตัวเดียว
บอกขอแม็กนึงเพื่อน
ตาย
สอง
ตายเลยได้สองเลยได้สอง
มาแล้วโอ้ยลูกซองกูยังไม่ได้เฉิดเลย
เล่นกันเล่นกันเล่นยากหน่อยน้องพี่ยิงอย่างเดียว
กูยังไม่ได้ลั่นสักนัดเลยเนี่ย
เออไม่ได้ลั่นแล้ว
อะไรวะขอบแม็กก็ไม่ให้กูขอวะ
แล้วมันไม่มาอะไรพวกนั้นนะไอ้แคนแคนขี้อ่ะ
มึงมึงขอกูบอก
ไม่ไม่กูขอไอ้ตัวตะกี้ที่คุยกับมึงมันยิงกูอย่างเดียวเลยเฮียกูเลยสวนไปนี่
แปดสิบอยู่นะ
เออจริง
ไม่ทราบว่าไอ้โรสมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับแล้วมึงคล้องอะไรก็ไรพี่
แต่เราเจอกัน
มีไอ้นี่แบบว่าใส่กันกระจายมีป่าวะ
มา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 
น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้พี่ใหม่พี่ใหม่
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนใกล้ใกล้
ไม่ได้
ไอ้เนี่ยอันนี้ใช่การกระจายป่าวะ
เฮ้ยเราเราเราหัวเราหัวกันนอกเกมก่อนแล้วโอเคปะ
เอาดิ
มันใครมึงเลยไว้ก่อนเลย
ฮะ
มึงมันใครมึงเลยไว้ก่อนเลย
กูมันนี่แค่รีวิวอ่ะ
กูน่าจะ
อ๋อหมายถึง
โดนแตกเลยแหละ
เรื่องมึงอ่ะ
ใช่ใช่มันมันมีการกระจายป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดีกันนอกเกม
ไม่เราคุยกันดีเราเราค่อยเจอกัน
มันใส่จับได้ปะล่ะ
หลังกล่องหลังกล่อง
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวมันมีเดียวแบบเอ็มไม่ได้ปล่อยกูตายปุ๊บบัฟใส่กูเนี่ย
เจ็ดสอง
มึงมัน
เดี๋ยวกูว่าแล้วก็มีเนี่ยกูว่าเนี่ย
กูบอกเลยนะ
ตำกูตายปุ๊บบัฟใส่กูบัฟสุด
ไอ้ไอ้เหี้ยที่มันบัฟแบบโนอีโก้นะวอซีอ่ะกูบอกเลยมันแน่
ไป
ไปถาม
ล็อกได้
เรื่องมึง
ไปคุยกับมึง
เอารอโทษ
มันไม่บอกกันแล้วหรอ
แม่งนี่โล้นจริงๆว่ะ
ข้างๆเราเลย
ไปดิบอไปดิ
มึงไปอ่ะมึงเอากูละไปสามสองหนึ่ง
ไป
ตัวที่เลมาร์กจุดเห็นปะตัวที่เลมาร์กจุดหนึ่งตัวเห็นปะ
เอามาเฮ้ยเหี้ยอุ้ยหลัง
เลย
ตัวตัวนั้นก็มีใช่ไหม
ร้อยแดง
ไอ้ควาย
กูจะออกมาเล่นด้วย
ล็อกได้ป่ะผมดันนะ
ยิงแค่มินนี่เป็นผู้เล่นหรือว่าเป็นคนธรรมดา
ไอ้ตาย
สวยรถสวยเก็บของ
ไม่แน่ใจน่าจะเป็นผู้เล่นเพื่อน
ตี
เพราะมันยังยิงผมอยู่เลยเพื่อนลองเพื่อนลองเพื่อนลองผมคบให้
กูก็ไปเก็บไปเก็บยาด้วย
เล่นเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาผมได้แล้วมันมีไก่ล็อก
มีสองอัน
ไก่ล็อกขวาอีกตัวนึง
เก็บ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 
ผมเดียวผมเดียว
มัน
มันถอยมันถอยมันตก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 
ได้ไหมได้ไหม
เอาเดี๋ยวดิไป
มันตกตกไปข้างล่าง
พอหัวตัวเล่นเลยดิบอกเลย
ไปมันไปมันไปนี่มันไปนี่เลมานี่เลมานี่มานี่มานี่
ไม่กูกอนอยู่
แต่กูอยู่กับมึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออมันจะขึ้นข้างบนเมื่อกี้
ปิดปิดล่างด้วยปะล่ะ
ในตึกไอ้บ้า
ได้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 ก็ดี
เลยอยู่ข้างล่างแล้ว
นี่ได้เลยได้เลย
ไปกับเลยคนหนึ่งก็ได้
ตรงน้ำป่ะมันขึ้นมาป่ะ
ตายตายได้ได้ได้
ไม่มีเลยใช่ไหมอะไรวะกูถ่ายจะรอข้างบนซะหน่อยโอ้จบ
แล้วมีคนเข้าตึกไปมีคนเข้าตึกไปนะ
ไม่แย่งกูไม่ได้ไฮไลท์เลย
กูได้ไงให้กูได้แทนกูเอาไปลง TikTok
ไอ้ยี่แม่งเซอร์ไพรส์กูอีกไอ้สัส
กูได้แล้วต้นคลิปอะกูฆ่าไปสามตัว
โอ้
ไอ้ที่ตกใจหมดเลยครับ
กูโดนเซอร์ไพรส์กว่าว่ะ
มึงยอมเหรอ
เอาใหม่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 เราสู้ได้เราสู้ได้
หน้ามีปะวะ
เกมมันเซอร์ไพรส์กว่าเรา
ใช่ปะ
บนหัวเลย
ตัวสองตัวสองตัวนี่ไง
มันโดดแบลเลมันโดดแบลเลแล้วนะ
ดีที่ไร
มันโดดไปหา
กูโดน
ลงไปลงไป
กูเกือบตายเฮียได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาแล้วซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือไก่ไก่
บ้าอุ้ย
มียิงฟรีนะคนนะ
กูได้ยินสุดท้ายตอนน้ำ
ไอ้ยิงแค่มินมันได้เซตอะไรอะไอ้เซตเซตนั้นอะ
กูหลุดเลย
เซตพันใหม่ใช่ปะ
หัวไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
ข้างบนกูเห็นเยอะกูโดนเยอะไปอีก
มีไก่ไก่
ไอ้ยี่กูยกสุดท้ายกูยิ้มหายเลยเพื่อน
ตัวนั้นตัวหลังร้องตาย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 
ยิงแค่มินเปลี่ยนเซตแล้วอะ
ตอนแรกมันเล่นอยู่นะ
จะใส่กันตอนไหน
ไม่มา
เหรอ
มันออกอยู่นะ
กูคาราบะ
อะไรมึงครับไม่ถามมึงนี้
หนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งบ้าอะไรมาปืนมันโกงน้อง
เหี้ยเอาตายเอา
ซองมันโกงอะไรเนี่ย
จริงนะ
จริงจริงเอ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 โกงจัดเลยให้กูหนึ่งหนึ่งบ้าหรือเปล่าเนี่ย
กูแตกกูโดนกูได้ร้อยลูด
กูก็โดนห้าร้อยลูก
มันตีกันทั้งเซิร์ฟมึงจะอะไรไปเล่นหรอ
จริง
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยพวกกูสองคนไหวคิว
ไอ้มินยิงมาไหนไอ้มิน
อันนี้ดราม่านะยิงทีนี่ดราม่าอยู่ไอเลนะกูบอกก่อนไอเลนี่ยังพอจะเหนือนได้ไอนี้นี่หนักเลยกูบอกเลย
นี่ผมพาไป
ไม่ไปไม่ตามเอาเลยกูไม่ไป
อืม
มามาวัยรุ่นมามามาช้าหน่อยขอโทษทีมามามา
มันไม่คือถามไม่ไม่ไม่ถามถามก่อนกติกาคือตัดหน้าไอ้มินได้ใช่ไหม
กิจกรรมเริ่ม
คนเดียวคนเดียวอยากซัดป่ะ
ชั้นชั้นสองชั้นสอง
เลอยู่ไหนเล
กระโดดไป
มาแล้วแปะเฮ้ยตายไป
ตายตายตาย
โอ้ยเฮียเล่นตีกันทั้งเซิร์ฟเลยดิ
ชิวจ้าชิวจ้า
อีกห้าทีเตรียมตัวหน่อยเว้ยวัยรุ่น
ไอ้โรยโรยมึงเห็นปะกูทักถามว่า
ตัว
ห้านาทีนะ
เขาบอกมีคนเหรอ
เออไอ้เหี้ยสองสามแล้วกูแตกเลย
ไม่ได้สองนะ
เอาเฮียมันโดดลงมาเฮียมันโดดลงมา
วันนี้
ยังไม่ได้เก็บไข่
กูโดนมากูโดนหน้าโซนว่ะกูขึ้นไปช่วยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมีคนมีคนมีคนข้ามสะพานมาหนึ่งตัว
เฮ้ย
แตกวะน่ะ
ยังเพื่อนยังยังรอดอยู่แต่จะแตกแล้ว แตกแล้วโอ้ย
แตกแล้วโอ้แตกง่ายจังเลย
ไอ้เหี้ยสองสี่สิบ ผมเล่นหกห้าเอง ตัวสองสี่สิบของอยู่ข้างล่างเพื่อนมันอยู่ชั้นแรกมันอยู่ชั้นแรก
เลไปดิเล
ตึกซ้ายชั้นแรกตึกซ้าย
ตายหนึ่ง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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปกู้ไปกู้ซองดิไปกู้ซองดิ อยู่บันไดอยู่บันได
ตึกซ้ายตึกซ้ายตึกซ้ายอ่ะ
แม็กเกียอะไรวะเนี่ย
มันขึ้นบันไดกลางไปแล้ว
ขึ้นไปได้ไปแล้วเหรอ
อยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่ ล่อผมไปอย่างเงี้ยล่วงเลย
เหี้ย ปืนอย่างกำ
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
เล่นซองไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูอยากได้ซองกูเมื่อกี้จัดเลยสัตว์เอ้ยเหี้ย
เจ็ดแปด
ไอ้บุ๊บมีของเล่นมาบุ๊บ
มี มีซองปะล่ะอยากเล่นซองอ่ะ
ไม่มีไม่มี มีตู้ป่าวะ
ผม
ไม่มี
เฮ้ยเลหลัง
ซองห้า ดาเมจห้าสิบมาเล่นอ่ะ
เล
หัวหนึ่งหัวหนึ่งตาย
กูจะตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายเหี้ย ขอของได้ขอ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 ได้ขอได้
สวย
ตัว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 ขอตัวนึง
เอาไม่เอาคืนมามามาแย่งมันเนี่ย
เอาขอขอใต้
เฮ้ยสะพานเชื่อมสะพานเชื่อมมา
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ขอขอขอคืนก่อนขอคืนก่อน
สะพานเชื่อมมา สะพานเชื่อมมาสะพานเชื่อมมา
ไอ้สะพานช่วยมาเดี๋ยวดอกมาดอกมารอรอรอ
ไกลไกลไกล
ไกลเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม็กเมื่อกี้แม็กกูตกเหรอ
ไปนี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ขอขอขอคืนกัน
ไม่รู้เรื่อง
ยิงให้ยิงได้อยู่แล้วไม่งอกอ่ะ อันนี้ขอแก้ก่อน มันอยู่ไหนนะตอนนี้มันอยู่ไหน
อุ้ยหน้ากู
ไอ้เลมึงตี้มึงตี้อยู่กับใครอะเล
ตีกับโชกุน
ชั้นไหนชั้นไหน
ตีไหมล่ะ
ตีตีมาตีมา
ตีตีตีมาหน่อยตีเอ็กเอ็กยาวๆไปหน่อย มัมจกมก
อุ้ยหน้ากู กูจะตายกูจะตายโอ้กูตายโอ้ไอ้เหี้ยบางจังวะ
กลางขึ้นปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งอยู่ไหน
โอ้โอ้กูมืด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 ตายแล้วนี่ไง
ระวังลูกซองระวังลูกซองพี่แมน
อยู่ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ
มีสองนะ
เออมันมีเออมันมีลูกซองด้วยอยู่ระวังให้ดีอุ้ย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  อยู่ชั้นไหนวะ
ไปโดนอะไรโดนอะไร ใช่ปะเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่
แป๊บนึงนะ
ไม่กูเกิดในน้ำ
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนี่ย
อืม
ไหวไหมมาวัยรุ่น
โดนไหมโดนไหม
เล่นอะไรอ่ะ อุ้ย Set พัน
เฮ้ยห้าร้อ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 ย
พันพันหัวหนึ่ง
ตาย
ตาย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 
หัวหนึ่ง กูจะตายกูจะตายครบหน่อยครบหน่อย
อ๋ออ๋อแล้วเก็บของกูมาเนี่ย
ผมยิงตายไม่ใช่เหรอเลย
หน้ากูหน้ากูตัวหนึ่ง
กูยิงตาย
กูจะตายเอ้ยอะไรอยู่หน้าเถียงอะไรกันน่ะ
เอามาจมกอะ
โอ้โห
เออ
จะตายจะตายจะตายแล้ว ชั้นไหน
ตาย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 พันตาย
เสียงอะไรกันตั้งแต่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหขอโทษได้ไหมล่ะ หัวอยู่ข้างบนไว้หัวอยู่ข้างบนไว้เก็บหัวหน่อยดิ หัวอยู่ข้างบนอ่ะ ได้หัวปะได้หัวปะพี่แมนได้หัวมันปะ
ได้ได้
เราหัวหน่อยดิ สวยข้างบนหนึ่งตัวนะชั้นห้า
เฮ้ยข้างหน้านี้อะไรเนี่ย
เลขสองรับตีดิ
ชั้นห้าหนึ่งตัว
ฮัลโหลพี่เล
ใครเรียกวะ
เอฟซีพี่เลครับ
ไม่รู้ว่า เอฟ ซี กูไม่รู้กูได้ Set ห้าร้อยแล้วอ่ะเฮ้ยกูได้ Set พันแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
กูแตกสามร้อยไปสี่เซตแล้วนะเนี่ย
มาครับผมเปิดกล่องโปรโมชั่นให้ดูดีฝ่านะครับอืม ปึ๊บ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  ดวงดีหรือเปล่าวะเนี่ย ดวงดีหรือเปล่าวะเนี่ย อืม อืม ปืนห้าร้อย นี่ตัวเท่าไหร่ตัวหกห้าทำไมดวงมันไม่ดีวะ ดวงมันเกลือจัดเลยวะ นี่ตัวห้าร้อยอันนี้อันนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวห้าร้อยที่ดีสุดในเซิร์ฟนะ โว้ยมีดพัน damage ร้อยห้าห้า เอาเรื่องเอาเรื่องแต่อยากอยากได้เป็น อะไรนะ
ไม่ขึ้นเนาะ
แป๊บนึงแล้วค่อยไป
เฮียมีของไหมขอเล่นขอของเล่นหน่อยดิเฮีย
โอ้ยทำไมของมันเกลือขนาดนี้วะ ก็ดีนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ แต่ก็แอบเกลืออยู่นะ เกลือจะว่าจะบอกว่าเกลือก็เกลือวะ เชี่ย ปึ๊บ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  นี่มีดพันออกอีกแล้วเว้ย เอ็มสองร้อยได้เลยอุ้ย อุ้ยปืนนี้มีประกัน ปืนนี้มีประกันว่ะอาเชี่ยปืนประกันออก อุ้ยปืนประกันออกว่ะบอกบอกไอ้มินก่อน ลงทะเบียนลงทะเบียนปืนประกันออกเว้ยเชี่ยปืนประกันออกว่ะ รู้เรื่องหวานเจี๊ยบปืนมีประกันปืนประกันออกไว้คนดูถ้าปืนประกันก็คือจะยิงหัวไม่เดียวตายนะ เอาเรื่องเอาเรื่องปืนประกันออกไว้ สองห้าร้อย ไอ้มินบอกว่าไง ไม่ลงครับดวงดีไปเอาจนได้รออะไรแล้วปืนเอาปืนประกันออกดีรอบนี้ ผมมีธนูอยู่นะคอนโดมีผมมีธนูประกันอยู่นะ ธนูก็ damage สี่ร้อยอ่ะเออ แต่ที่ผมเปิดได้ในกล่องก็คือ damage สี่สี่ร้อยเหมือนกันนะแต่เป็น เอ็ม สองร้อยนะ มาแล้วแต่คนจะชอบว่าชอบเล่นธนูหรือชอบเล่นปืนไหนนะ ห้าร้อยนี่คือห้าร้อย โปรโมชั่นเก่านะครับผมอันนี้คือโปรโมชั่นเก่านะที่กล่องที่ผมเปิดเนี่ย เป็นกล่อง เอ เอส สองนะ ไปไหน ฮะ โอ้ยปืนพันออกนะปืนพัน damage ร้อยเจ็ดนะ แรงนะครับผม ทำไมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่ากล่องเก่ามันดีกว่ากล่องใหม่วะ แต่เอาง่ายคือกล่องใหม่ปืนประกันออกแล้วแหละไม่รู้แหละ รู้เรื่องหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ปืนประกันออกเว้ยทีนี้ก็ผมก็จะมีสองปืนแล้วนะปืนธนูหนึ่งกระบอกแล้วก็ปืน เอ็ม สองร้อย อีกหนึ่งกระบอกไหนวะ เอ็ม สองร้อยไปไหนวะลูกลูกรักพ่อไปไหนเนี่ย เฮ้ยเอา เอาลูกรักพ่อมันเอานี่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 ตาฟาดตาฟาดเลยเท่าทีเท่าที ตา ตามันลายตาไงโอเค รู้เรื่อง
เขาบอกกูนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไล่เลยไล่เลยเอ้ยเอ้ยจะมาจะมกดักข้างบนไว้นอนจะนกดักข้างบนไว้เอาดิปิดหลังดิปิดหลังดิ
เดี๋ยวกูไปเองกูไปเอง
อยู่ไหนมันเอายิงอยู่ข้างล่างเหรอ
เอาดิจะตายแล้วจะตายแล้วตายเลยได้
โอ้โห
สวย
อะไรวะ
มันเดินโง่ไปมันเดินโง่ไป
ทิ้งของเลย
มันเดินโง่ไป
เป็นตัวล่อให้ไม่ได้อะไรเลยเหรอหนู
โอ้ยอย่าผ่านเดินโง่จัดอะสวยสวย
ไม่กูไม่มีไม่มีแต่พอกูหายไปก็ด่ากู